Toyota Hilux Travo โฉมใหม่ หรือว่า Hilux โฉมใหม่ ก็ใกล้ที่จะเปิดตัวในไทยแล้วนะครับ ก็ 10 พฤศจิกายนนี้เจอกันแล้วนะ ล่าสุด Toyota Motor Thailand ได้ปล่อย Teaser ก็จะเป็น Teaser เผยให้เห็นในส่วนของภายนอกของเขานะครับ ก็เขาก็บอกว่าพบกับ New Hilux ครั้งแรกของโลก นับถอยหลังเตรียมลุยสู่เส้นทางใหม่ไปด้วยกัน รับชมไลฟ์พร้อมกันได้ที่ Facebook YouTube Toyota Motor Thailand Facebook Hilux Revo Thailand 10 เดือน 11 2025 เวลา 10:30 น.เป็นต้นไป Toyota Hilux เตรียมลุยสู่เส้นทางใหม่ไปด้วยกัน ก็เผยให้เห็นในส่วนของภายนอกนะครับสำหรับ teaser นี้ ซึ่งภายนอกของเขาก็คือด้านหน้าใหม่ ก็หน้าแบบที่เห็นในพวกอย่างพวกรูปหลุดหรือว่ารูป render ต่างๆ ก็คือไฟหน้า LED แบบใหม่ แล้วก็กระจังหน้าใหม่ โลโก้ Toyota จะเป็นตัวอักษรนะครับ ก็ตัวอักษรเรียงกันเลย ไม่ใช่โลโก้3ห่วง กระจกมองข้างอันนี้ยังกระจกเดิมนะ เสาอากาศอันนี้ก็เป็นเสาแบบแท่งตรงกลางนะครับ อันนี้ในส่วนของด้านหน้านะ แล้วก็ล้ออันนี้เป็นล้อใหม่นะครับ ล้อลายใหม่ ด้านท้ายก็คือด้านท้ายใหม่ ก็เผยให้เห็นในส่วนของมือเปิดท้าย ไฟท้ายเป็น LED แล้วก็คันนี้มี roll bar แบบ sport bar มาให้ ก็เห็นด้านข้างอันนี้ก็แบบว่าเป็นรุ่น 4 ประตูตัวท็อปอย่างแน่นอนนะครับ ก็ 4 ประตูยกสูงขับเคลื่อน4ล้อตัวท็อปอย่างแน่นอนนะสำหรับใน teaser นี้ ก็จะแบบสไตล์อย่างที่เห็นในรูปหลุดหรือว่ารูป render ที่ออกมาก่อนหน้านี้ก็คือหน้าใหม่ท้ายใหม่กลางลำตัวเดิม เปลี่ยนโฉมใหม่บนพื้นฐานของรุ่นเดิม ก็เผยให้เห็น teaser แบบนี้ออกมาแล้ว เขาก็ยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะเปิดตัว 10 พฤศจิกายนนี้ก็สำหรับ Hilux Travo โฉมใหม่หรือว่า Hilux โฉมใหม่ก็คือเขาเปลี่ยนหน้าใหม่ท้ายใหม่กลางลำตัวเดิม ก็จากข้อมูลที่มีมาก่อน ก็จะบอกว่าอย่างภายในก็คือภายในปรับเปลี่ยนใหม่ ก็คอนโซลยกมาใหม่นะครับ แล้วก็อุปกรณ์อย่างพวกพวงมาลัยไฟฟ้าอันนี้ก็อาจจะมีด้วย คอนโซลดีไซน์อันนี้จะสไตล์แบบ Land Cruiser 250 ก็น่าจะถูกใจแฟนๆ Toyota มากขึ้น รุ่นย่อยจะมีแต่ยกสูงเท่านั้น ก็คือมีแต่ Prerunner กับ ขับเคลื่อน4ล้อ 4x4 มีขับ2ยกสูงกับ 4x4 ส่วนตัวเตี้ยพวก Z Edition อันนี้ยังไม่มา อันนี้ก็แบบว่าเรื่องความพร้อมแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อาจจะ เพราะว่า Z Edition เพิ่งเปลี่ยนหน้าเมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็ต้องรอไปก่อนสำหรับตัวเตี้ย Z Edition เครื่องยนต์จะมีดีเซล 2.8 แล้วก็เป็น BEV EV 100% ดีเซล 2.4 ก็จะไม่มี มีแต่ดีเซล 2.8 เท่านั้นนะครับสำหรับตัวดีเซล แล้วก็นอกนั้นก็เป็นเวอร์ชันไฟฟ้าเลย ก็ตัวดีเซล 2.8 ก็เป็นเครื่องเดิมพัฒนาใหม่ เกียร์อัตโนมัติเป็นลูกใหม่ ซึ่งรุ่นเกียร์อัตโนมัติประหยัดกว่า 2.4 ลิตรตัวเดิม สำหรับเกียร์อัตโนมัติก็จากข้อมูลที่มีมา แล้วก็เกียร์ธรรมดา 2.8 ประหยัดใกล้เคียงกับ ตัว 2.4 เกียร์ธรรมดา อันนี้ก็ถือว่า ก็นับว่าน่าสนใจอยู่นะครับ ก็แบบเครื่อง 2.8 แรงขึ้น แต่ว่าประหยัดขึ้นหรือว่าประหยัดใกล้เคียงเดิม แต่แรงกว่าเดิม แล้วก็นอกจากนี้มี EV 100% อีกต่างหาก ก็ต้องรอดูต่อไปเรื่องขุมพลัง แล้วก็อย่าง ช่วงล่างคือใช้พื้นฐานร่วมกันกับรุ่นเดิม แต่ว่าเขาปรับปรุงใหม่ อันนี้ก็น่ารอดูว่าช่วงล่างจะเป็นแบบไหนนะครับ ก็คือโดยรวมก็อย่าง หน้าใหม่ท้ายใหม่ บนพื้นฐานตัวเดิม แล้วก็ภายในใหม่ เครื่องยนต์อันนี้ก็ เป็น 2.8 ไม่มี 2.4 ตรงนี้ก็แบบว่า ถ้าชอบเรื่องสมรรถนะความแรง อันนี้ตอบโจทย์แน่นอน 2.8 และถ้ามากับราคาใกล้เคียง 2.4 เดิม ตรงนี้ก็นับว่าน่าสนใจถ้าชอบสมรรถนะความแรง ถูกใจแน่นอน แล้วก็ถ้าประหยัด ใกล้เคียงเดิมหรือว่าประหยัดกว่าเดิมด้วย อันนี้ก็ยิ่งดี แต่ว่าการที่มีแต่ 2.8 ต้องยอมรับว่า บางคนอาจจะมองว่าเครื่อง 2.8 ใหญ่เกินไปหรือเปล่าสำหรับ รถใช้งานในเมืองหรือว่าคนขับรถไม่เร็ว หรือว่า ไม่ได้บรรทุกหนัก อาจจะมองว่า 2.8 ดูใหญ่เกินไป ถ้าเทียบกับคู่แข่ง หรือว่า กลัว เรื่องของอัตราสิ้นเปลือง ก็ต้องยอมรับว่าความเชื่อว่าเครื่องใหญ่ต้องกินน้ำมัน อันนี้แบบ ความเชื่ออันนี้ก็ยังมีอยู่ อันนี้ก็แบบว่า ก็อาจจะมี มุมมองแบบนี้สำหรับบางคนนะครับ ซึ่งทาง Toyota ก็ต้อง แบบว่าทำให้ดูว่าเครื่อง 2.8 แรงกว่าเดิม ประหยัดกว่าเดิม หรือว่าประหยัดใกล้เคียงเดิม ก็ต้องชูตรงข้อนี้ให้ได้ แล้วก็อีกข้อคือภาษีประจำปีของรถ 4 ประตู ตีตาม CC เครื่องยนต์ อันนี้ก็ จะสูงอยู่ ซึ่งบางคนที่เน้นเรื่องประหยัด อันนี้อาจจะมองว่า 2.8 ดูจะใหญ่เกินไป อันนี้ก็แล้วแต่มุมมองแล้วแต่ความชอบนะครับ แล้วแต่ความชอบแล้วแต่การใช้งานของแต่ละคน ช่วงล่างใหม่ก็น่ารอดูอยู่ว่าจะเป็นอย่างไรนะ ก็กำหนดการเปิดตัว 10 พฤศจิกายนนี้ ก็ติดตามกันได้เลยนะครับสำหรับ Hilux Travo หรือ Hilux โฉมใหม่ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ คิดเห็นอย่างไรกับ Hilux Travo ก็คอมเมนต์กันได้นะ ถ้ามีอะไรอัปเดตเพิ่มเติม เดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ชมกันเรื่อยๆนะครับ ก็ติดตามกันได้เลยนะ คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อน ขอบคุณสำหรับการรับชม สวัสดีครับ